โอ้โหนั่งหล่อๆเลยอะวันเนี้ยโอ้ นั่งหล่อแท้
โอ้ยเหนื่อยจังเลย นะครับ ก็ แอบซุ่มทำอยู่หลายวันนะครับ แต่ก็ลำนี้จริงๆแล้วก็ สั่งทำนานมาแล้วนะครับ ก็ รอของนะฮะ ก็คือลำใหญ่ๆเนี่ย มันจะ ไม่ค่อยครบขาด นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างนะฮะ
ประตูเปิดบ่ได้
กว่ามันจะครบก็ใช้เวลานะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือไจโร H1 นะครับผมมันเป็นไจโรที่ เดาใจไม่ถูกนะฮะ กับปัญหาต่างๆที่มันทำให้บินไม่ดี นะครับ ถึงแม้ว่าจะทำมาเยอะ แต่ก็ไม่เหมือนกันซะทุกลำนะฮะอาการ แตกต่างกันไป กว่าจะบินนิ่งก็ เหนื่อย ยอมรับว่าเหนื่อยสุดๆเลยครับผม ก็ สำเร็จแล้วนะครับกับ helicopter AIRWolf
ป้า ป้ายังไม่ได้เปิดช่องเลย
AIRWOLF ลำนี้นะครับผมนะ ก็ ดูนะครับผม ดูขนาดนะฮะ
ปลาฉลาม
ผมไม่เล็กนะครับ
อืม เล็กไหม
<laughs> ไม่เล็ก นี่เห็นไหมครับ ก็โอเคนะครับผม แม่ตอนนี้ลมแรงเหลือเกิน เดี๋ยวต้องรอให้ลมเบากว่านี้หน่อยนะครับลมนิ่งๆกว่านี้อีกสักนิดนึงเดี๋ยวจะบินให้ดูนะครับ โอเคนะครับก็
เราก็ดู พื้นฐานไปก่อน
เบื้องต้น
เบื้องต้นอ๋อเบื้องต้นเขาเรียกเบื้องต้น อ่า
มา
กดไม่ลง
ก็ เข้าเรื่องกันเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้าน ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมผลงานของผมนะครับกับสมบูรณ์
สวัส
เพ็งศรี
สวัสดีเมียยัง
โอ้โห
<laughs>
งั้นเลยเหรอ
อ้าวก็สวัสดีครับก็ต้องว่าสวัสดีครับเมียอะไรอย่างเงี้ย
แน่
<laughs> มันเป็นคอนเทนต์เออมันเป็นคอนเทนต์
เหรอ ก็ลืมเลยว่ะจะพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
ก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านนะครับผมที่คอยติดตามรับชมผลงานของผมนะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปากช่องนะครับ ก็ทยอยทำให้พี่ลูกค้าเรื่อยๆนะครับกับที่พี่ลูกค้าสั่งกันเข้ามานะครับ ก็จะช้าหน่อย คือคอปเตอร์สเกลจะมีปัญหาเรื่องลมกับฝน นะครับ ทำให้แน่นอนนะครับแต่ช้าหน่อยได้แน่นอนได้ทุกท่านนะครับผม
ทำลงยิมเลย
โอ้โหลงยิมเลยเหรอ
ไว้บินเครื่องบิน
เดี๋ยว จะให้ดูเบื้องต้นนะครับ กับรีโมท Futaba T10J นะครับผมอันนี้ลูกค้าสั่งประกอบใหม่ ทั้งลำเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเปิดยังไงนะครับ มาดูตรงนี้กันนะครับผม
เดี๋ยว
จะต้องเปิดกระจกก่อนนะครับ
แป๊บนึง อ่ะ
ยัง เนี่ยครับทำอย่างนี้นะครับ ปึ๊บแล้วก็เปิดกระจก
เอ้า
เปิดประตู
เราเปิดตั้งนานเมื่อกี้
เปิดสองฝั่งนะครับเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับ คือที่ให้เปิดเนี่ยเพราะว่าจะได้ดึง ไอ้นี้ออกได้ครับ
อ๋อ
เพราะถ้าเราไม่เปิด ประตูเนี่ยมันจะดึงออกยากฮะโอกาสที่บานพับหัก จะเยอะนะครับ พอเปิดเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับ นี่อันนี้คือภายในนะครับของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะครับผมก็ ผม คำนวณชุดไฟเองนะครับเลือกเอง ยก pitch มอเตอร์ speed กันหางแบตเตอรี่ นะครับผมทุกอย่างนะฮะผมคำนวณ ของผมเองนะครับผมก็อันดับแรกเลยก็คือ ต้องมาฝั่งนี้นะครับผมตัวนี้ เป็นปลั๊ก เลี้ยง BEC นะครับนี่อยู่นี่นะครับนี่ ดูนะครับปั๊บแล้วเราก็ เดี๋ยวเปิดรีโมทก่อนลืม นะครับเดี๋ยวรอ ให้ rotor head ขยับนะครับสักครู่ครับ เห็นไหมครับ พอขยับแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะต้องมาเสียบปลั๊กตัวนี้นะครับผมตัวนี้จะไป เลี้ยงมอเตอร์นะครับ ESC speed อะไรพวกเนี้ยนะครับ เราต้องเสียบนะครับ ตัวนี้เป็น กัน spark นะครับ ใช้ไฟ 50 โวลต์นะครับผม ก็สายมันจะสั้นนิดนึงนะครับ คือตรงเนี้ย เราต้องดันให้สุดนะครับ ปลั๊กตัวนี้ต้องดันให้สุดนะครับ เพราะว่าช่วงจังหวะแรกมันจะกัน spark นะครับ เราต้องดันให้สุดนะครับ จะมีเสียง speed ขานแบบนี้นะครับผม โอเค แค่นั้นเอง ลำดับต่อมาก็คือ สวิตช์ตัว E ตัวนี้นะครับ ไว้อยู่ตรงกลางก็คือจะเข้าโหมด GPS แล้วไฟที่ไจโรเนี่ยจะขึ้นเป็นส้มกระพริบ
แต่ตอนนี้เขียวแล้ว
ประมาณ ไม่เกิน1นาทีจะกลายเป็นเขียวแบบนี้ ไฟเขียวเท่านั้นถึงจะบินได้นะครับผมนะฮะ ก็ฟังก์ชันก็จะเหมือนฮอทั่วไปนะครับผมกับไจโร H1 นะครับผม 3D GPS Return to Home นะครับผม บิน auto เลข0เลข8อัตโนมัติ Stop Run ตัว G นะครับ ตัว G สับขึ้นเมื่อไหร่ ตัว G สับขึ้นเมื่อไหร่ปั๊บ เวลาจะเดินทันทีนะครับผม ผมตั้งไว้ 5 นาทีนะครับ reset เวลาตัว H นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะสติกเกอร์ให้นะครับ บิน auto เลข0เลข8 Stop Run 3D GPS Return to Home นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ หลังจากนั้นเราก็ ใบพัดมันยาว <laughs> เราก็ใส่ ฝาครอบหน้ากากนะครับ
หน้ากาก หน้ากากหน้ากากหน้ากาก
ลืมครับ ต้องเอานี่ออกก่อนนะครับ จะได้ใส่ง่ายๆนะครับ
ต้องใส่ง่ายๆนะครับ
นี่ แล้วก็ ดันเข้าไปให้มันสุดนะครับ
ครับ
นี้ แล้วก็
ล็อกครับ
ล็อกประตู
ไม่งั้นจะมีขโมยเข้ามานะครับ
โอเค แค่นี้เองนะครับผม กับ
แค่ไหน
แค่นี้
แค่ไหน
กับการเขาเรียกอะไรนะ
มองไม่เห็นเลย
ติดตั้งเหรอ เขาเรียกอะไรวะ <laughs> เรียกไม่ถูกเลย
แค่ไหน
ก็ขั้นตอนการใช้งานนี่คือเบื้องต้นนะครับ
ต้องปฐมพยาบาลมา <laughs> เมียติดตลกอีกแล้ว
ทำไม
<laughs>
ก็สเกลแนะนำให้เล่นลมนิ่งๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น 450 500 600 700 800 900 1000 ไม่มีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ใช่ <laughs> ก็
ตื่นตื่นตื่น
มันสู้ลมได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นแบบลมแรงเหมือนพวกฮอ stunt นะครับ ไม่ได้นะต้องเล่นลมแบบเบาๆโชยๆเรื่อยๆนะฮะ
หอสตันคืออะไร
ฮอ stunt พวกฮอ 3D ไง เล่นจริงเจ็บจริงไง แล้วก็บึ้ม เข้าใจป่ะ <laughs> นะฮะโอเค มาเดี๋ยวไปบินกัน
บินได้แล้วเหรอ
มาลุกขึ้น
มา
ถ่ายได้อะ
เราไปบินกัน
โอเคบินกันเข้าโหมด GPS นะครับผมต้องเป็นไฟสีเขียวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมเดินไปดูก่อนแป๊บหนึ่ง
อืม
เขียวแล้วนะครับรู้สึกว่าลมไม่หยุดเลยนะฮะ คันเร่งนะครับผมมาทางซ้าย4วินะครับ1 2 3 4นะครับเอาคันเร่งไว้ตรงกลางแล้วก็กดคำว่า run ตัว G นะครับ ใบพัดจะหมุนนะครับรอให้หมุนสุดเสียงก่อนนะครับ สุดเสียงแล้วเร่งไป เกือบ1ขีดนะครับอีกนิดนึงอะครบ1ขีดแล้วเดี๋ยวสักพักฮอจะยกเองนะครับ สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลางนะครับ อันนี้เจอลมนะครับผม โอ้โหลมแรงอะนะ
อืม ถือว่ามันสู้ลมนะ
ใช่
AIRWOLF มันไม่เหมือนสเกลอะเนาะ
มันก็สเกลเนี่ยแหละ
ไม่ใช่สเกลลำแบบ
รุ่นอื่นๆน่ะเหรอ
เออ
ลมแรงมาก โอ้ลมแรงว่ะ ขออนุญาตลดระดับเพดานการบินนะครับเพราะว่ามันเป็นไฟล์แรกนะก็ ไม่รู้มันสู้ลมประมาณไหนนะแต่ว่ามันสู้กว่า ทั่วไปแน่นอนนะฮะ หุบล้อนะครับผมตัว VR นะหุบล้อ ขออภัยด้วยนะครับอาจจะบินให้ชมได้แบบไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆหมุนให้ดูนะครับ เดี๋ยวออกไปหน่อย ไซส์600ครับผมกับ AIRWOLF วางไจโร GPS H1 นะครับ หุบล้อก็ VR นะนี่กลางออก ลมแรงมากเลยอ่ะ
แต่ถือว่ามันบินได้นะ
โอ้สุดยอดเลยบินผ่าลมไปเลยอ่ะดูดิ เอ๊ะมันก็สู้ลมมะเนี่ยบินผ่าลมอ่ะ อุ้ยแรงเหลือๆเลยอ่ะ servo อ่ะ เดี๋ยวหุบล้อก่อนหุบล้อนั่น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  นี่เป็นไงเป็นไงเท่ไหม เท่มากโอ้ยยังไม่ได้ถ่ายรูปไอ้นี้เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก็ขออนุญาตเอาเครื่องลงเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ไป4 นาทีกว่าแล้วนะครับ เอาลงเกือบขีดนะครับจะค่อยๆลงช้ามากเลย ตัว G ดับเครื่องนะครับผม ก็ ต้องขออภัยด้วยนะฮะอาจจะบินให้ดูแบบ สูงๆหรือแบบให้มันปาดเปรียวไม่ได้นะพอดี ลมมันกระชากอะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า ผมไม่สามารถบินสูงได้นะแต่ว่าลำนี้ความรู้สึกของผมนะครับก็คือมันสู้ลมดีนะ มันไม่มีอาการเลยแบบ มันไม่มีอาการแบบเขาเรียกอะไรล่ะ อย่างเงี้ยตรงเตงอะ เตงรู้จักตรงเตงไหม ตรงเตงแม่บ้านรู้จักตรงเตงไหมเนี่ย
รู้จักแต่กางเกง
ก็คือ มันไม่มีอาการอย่างเงี้ยครับ มันแบบมันตึงมากอ่ะมันแบบตึงตลอดเลย นะครับ
ตรงเตง
ตรงเตง ก็ผมถือว่าบินดีนะสมบูรณ์มากๆเลยลำนี้ แบบตามที่ผมคิดคำนวณไว้แบบเป๊ะเลย แล้วก็ ใช้ไฟเลี้ยง servo นะครับ อันนี้ใช้แค่6 โวลต์เองนะฮะ ปกติแล้วพวกนี้จะต้อง 7.4 หรือ 8.4 โวลต์นะครับ 6 โวลต์ เหลือเลยแรงเหลือ ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มัน ใจนะก็คือ เรา อัปเกรดเขาเรียกอะไรนะพัฒนา นะครับให้มัน บินได้ดีสู้ลมนะอันนี้ลมแรงนะไม่ใช่ลมเบานะ มาเปิด ฝาครอบเปิดหน้ากากออกนะครับ ก็หน้ากากก็จะเปิดประมาณนี้นะฮะ พอดีเดี๋ยวคุณพี่ลูกค้ามารับนะครับผม ก็จะบินประมาณนี้แล้วกันนะเพราะก่อนหน้านี้ผมก็บินไปหลายไฟล์แล้วนะฮะ ทดสอบ นะครับ แต่ว่าที่บินก็คือที่บินอยู่บ้านนะมันไม่มีลมนะฮะแต่ที่นี่โอ้โหมีลมแบบเราก็ตกใจกันเนาะเราก็ไม่กล้าเล่นมันมากเพราะว่าลมมันแรง พอมาทดสอบบินดูเฮ้ยมันสู้ลมกว่ารุ่นก่อนๆอีกฮะนะครับกับ Gyro H1 นะครับผม ก็มอเตอร์ก็มีอุณหภูมิร้อนนะฮะมอเตอร์ต้องบอกว่าร้อนนะครับผมแต่ก็ไม่ถือว่า overheat นะฮะก็คือร้อนอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับก็ ข้อแนะนำก็คืออย่าไปปิดช่อง นะฮะช่องกระจกตรงนี้อย่าไปปิดนะครับแล้วก็ช่องรูพวกนี้ครับอย่าไปปิดนะครับคือ ให้มันระบายความร้อนออกนะครับผมนะฮะอย่าไปใส่นะครับกระจก นะครับให้มันระบายออกโอเคทีนี้ <coughs> เราก็ดึงปลั๊กตรงนี้ออก ปลั๊ก แบตเตอรี่ ESC นะอันนี้ยังไม่หมดนะครับคือผมบินไปทั้งหมด4นาทีครึ่งนะครับ ก็เราจะเล่นกันแค่5นาทีนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะ มา5นาทีเนี่ยมันจะ save แบตเตอรี่ให้อยู่กับเราได้นานๆก็คือมัน จะหมดไม่เยอะนะครับผม จะหมดไม่เยอะแล้วอายุแบตเตอรี่จะอยู่กับเรานานนะครับผมนะมันบินได้ก็ประมาณน่าจะมีโหนเขาเรียกว่าโหนแล้วกัน6นาที นะครับเพราะว่า มันบินได้แค่นี้จริงๆนะครับผม นะฮะเพราะว่ามันหนัก1เลยมันแบกเปลือก2แบตเตอรี่ น้ำหนักมันเยอะนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็หลังจากนั้นเราก็ ดึงปลั๊ก ESC ออกไม่ใช่ปลั๊กเลี้ยงระบบไฟนะฮะ ปลั๊กเลี้ยงระบบไฟตัวนี้ครับ นะฮะ เห็นไหมครับ ที่มันขยับได้เนี่ยเพราะว่าเราอยู่โหมดคำว่า 3D นะครับเป็นไฟสีน้ำเงินที่กล่อง GPS ถ้าเราสับเข้า <coughs> โหมด GPS ปั๊บเนี่ยเราจะโยกไม่ได้เห็นไหมครับจะโยกได้แค่หาง เห็นไหมครับพีทก็ไม่ขึ้นนะครับเพราะมันเป็นโหมด auto นะครับ โอเคนะดึงปลั๊กออกปั๊บ ทีเนี้ยเราก็เอาแบตคู่เนี่ยไปชาร์จแล้วก็ ไอ้แบตเลี้ยงเนี่ยก็ประมาณสัก 2-3 ไฟก็ไปชาร์จทีหนึ่งนะครับผมแบต BEC นะครับผมเขาเรียกว่าแบตเลี้ยง BEC นะครับก้อนที่อยู่ด้านในครับนะ แบตเลี้ยง BEC นะครับผมนะ บินสัก 2-3 ไฟก็ไปชาร์จทีหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็2ไฟชาร์จทีหนึ่ง2ไฟชาร์จทีหนึ่งนะครับ ถ้าไฟเดียวเราก็ชาร์จเลยมัน แต่ก็หมดนะฮะ เราก็ปิดรีโมทนะครับผม สมบูรณ์แบบแบตเตอรี่ไม่ต้องพูดถึงนะไม่มีร้อนเลยครับ ไม่มีแทบไม่มีอุณหภูมิเลยฮะ speed เดี๋ยวเขาเนี่ยจาก speed speed ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ อุ่นนิดๆนะครับผม speed นะไม่ร้อนเลยนะครับกับ YPG 120 แอมป์นะครับผม speed YPG 120 แอมป์นะครับ ยกพีทก็เป็นของ KST 815 นะครับผม V2 นะครับ ก็เหลือๆแล้วนะครับไม่ต้องไปเล่นของแพงเลยนะฮะกับลำนี้ ก็ไม่คิดว่ามันจะบินได้ดีขนาดนี้นะครับผม โอเคครับผมก็
อื้อหือแสง
อาจจะบินให้ชมได้ไม่ค่อยเต็มที่สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ลม ที่อยู่ที่บ้านผมเนี่ย ล้อมรอบมันเป็นภูเขานะฮะก็คือเขาเรียกว่าลมกระชากนะฮะ มันจะมาแบบวูบวูบวูบเนี่ยพวกสเกลเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเล่นกันเขาจะเล่นกันแบบลมนิ่งๆนะฮะ ก็ ทำนองเดียวกับคนที่เล่นร่มบินนะครับ ประมาณนั้นไม่เล่นลมกระชากไม่เล่นลมแรงนะฮะ ไม่เล่นลมนิ่ง นะครับผม ก็มันก็สู้ลมได้ระดับหนึ่งนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าลมแรง ดูนะครับ สำเร็จเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยวคุณพี่ลูกค้ามารับกลับบ้านนะครับ กับ helicopter AIRWOLF size 600 นะครับผม นะฮะ ไซส์600 <laughs> ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับผมนะ สวยมากเลย รู้ว่ามันแบบ มันใหญ่มากอะ ไม่คิดมันจะใหญ่ขนาดนี้นะ
อืมใหญ่มาก
ดูดิ
อืม
สุดยอดเลย
อืมเนาะ อืมให้ถือสักชั่วโมง
ก็ขอฝากอุ้ยแดดเข้าตาเต็มๆเลยยืนบังแดดให้เนี่ย
โอ้ยเอา โอ้พักเนาะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบิน helicopter ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรีRcปากช่องบินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผม ก็ อะไรต่อวะ
ช่องทางการติดต่อ
Facebook นะครับผม Facebook ชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับติดต่อทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ติดต่อทางไลน์นะครับ มีฮออยู่แล้วอยากจะเอามาอัปเกรดก็ทักโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม ถ้าไม่มีประกอบใหม่ทั้งลำก็ยินดีนะครับผมทำได้นะครับ บินง่ายๆบินสบายๆ นึกถึงสมบูรณ์ เพ็งศรีRc ปักช่อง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 
ใครให้พรีเซนเตอร์ ใครให้โฆษณา
<laughs>
ได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ สวยงามมาก